สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ทำการแยกหน่อแล้วก็ผ่าหัว บอนสีที่มีชื่อว่า นางกิรินีนะครับ เป็นหนึ่งในตับนางสงกรานต์ดูใบของเขานะครับ เขียวแดงใบใหม่ๆนี่จะเป็นเขียวชมพู กระดูกใบสีขาวนะครับ มีพร่าสีเขียว เส้นใบเขียวแกมขาวนะครับ แล้วก็ ก้านใบสีเขียว นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บอนสีในตับนางสงกรานต์อีกหนึ่งต้นนะครับ ที่มีชื่อว่า นางกิรินีนะครับ จะทำการ แยกหน่อแล้วก็ผ่าหัวนี่ลองสังเกตดูเขามีหน่อขึ้นมาแล้วนะครับนี่ประมาณสามต้นได้ นะครับ เป็นบอนสีใบสวยสีสวยอีก หนึ่งต้นนะแล้วก็เป็น บอนเก่าด้วยที่หลายๆคนก็ตามหาแต่ว่ายังไม่ได้ทำจำนวนนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาขยายจำนวนนะครับ ในช่วง บรรยากาศ เย็นๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไป แยกหน่อแล้วก็ผ่าหัวกันเลยครับ ดูรากของเขาเดินดีมากๆเลยนะครับสำหรับนางกิรินี โอ้ รากเต็มเลย เดี๋ยวเรามา ล้างหัวกันนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ รื้อกระถางล้างหัวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นี่คือหน่อของเขานะครับนี่หนึ่ง สอง สาม แล้วยังมีหน่ออื่นๆ อันนี้เป็นไม้ผ่าหัวดีนี่นี่คือหัวเก่าเขายังอยู่เลยนะครับนี่ แล้วดูเขาสร้างหัวขึ้นมา ดูเขาสร้างแล้วดู ดูหน่อ แล้วก็เคี่ยวดูเขี้ยวเขา หนึ่ง สอง สาม โอ้หลายต้นนะครับ หลายต้นหลายต้น เนี่ยด้านล่างอีกเนี่ยนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ ผ่าให้เหลือแต่จอมแล้วก็ เคลียร์รากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้กี่ต้นนะครับ ตอนนี้เราก็ พร้อมที่จะทำการ แยกหน่อและ ผ่าหัวแล้วนะครับผม อันนี้นะครับเราก็ทำการแยกหน่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้ทั้งหมด สามหน่อด้วยกันนะครับ สามหน่อแล้วก็มี มีโยมจองไว้หน่อหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็อยากให้ดูว่าทุกหน่อ ใครได้ไปคุ้มที่ว่าคุ้มเพราะอะไรครับ เพราะเราแถมเขี้ยวไปให้ด้วยเนี่ยนะครับ นี่คือเลี้ยงไว้สัก สองสามเดือนหรือว่าถ้า ถ้าบางคนเลี้ยงไว้ตั้งแม่ก็หกเดือน คุณจะได้ทั้งหัวแล้วก็จะได้ทั้งหน่อใหม่ออกมาด้วยนะครับ นี่ มีทุกต้นนะครับ ทั้งสามต้นเลย นี่คือหน่อของนางกิรินีนะครับ นี่ก็คือไม้จอมแล้วนะครับนี่ตอนนี้นางกิรินีนะครับเป็นต้นแม่เนี่ยเป็นไม้จอมแล้วดูนะครับผ่าหัวเรียบร้อยนะครับผมนี่ทาปูนแดงเรียบร้อยทั้งหน่อและต้นแม่ ส่วน ชิ้นบอนนะครับที่เราผ่าเนี่ยก็ ทำการแช่น้ำล้างยางออกก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เราล้าง ยางบอนออกเรียบร้อยเราก็ นะครับ แช่น้ำปูนใสไว้นะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับแล้วก็ แช่ไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีระหว่างนี้เราก็จะไป ปลูก ต้นแม่นะครับที่เป็นไม้จอมแล้วก็หน่อเขาอีกสามต้นนะครับผม ในระหว่างนี้นะครับเราก็จะทำการรด
มามุ่นสวดอภิธรรม
ต้นไม้บอนช้างเผือกใบบัวนะครับที่เราได้ทำการขุดเมื่อวานนี้แล้วก็ เอามาพักไว้ที่กะละมังแล้วก็เมื่อเช้าก็ทำการล้างหัวแล้วก็ ผ่าไปแล้วแยกหน่อนะอันนี้เป็นแยกหน่อนะครับ เราเราจะไม่ผ่าเนื่องจากว่าหัวเขาใหญ่แล้วก็มีเขี้ยวเยอะเราก็เลยทำการแยกหน่อดีกว่าเพราะไม้แยกหน่อเนี่ยครับเกิดมาเขาก็จะกัดสีเลย นะครับไม่ไม่ต้องรอกัดสีเพราะว่าไม้แยกหน่อเนี่ยเขาจะโตไวและกัดสีได้ไวนะครับก็เลยอันนี้แค่ แค่แยกหน่อนะครับยังได้ขนาดนี้ นะครับแล้วก็จะรดน้ำ รดน้ำให้ นะครับ ในระหว่าง รอ ที่ ชิ้นบอนที่เรากำลังแช่น้ำปูนใสอยู่นะครับ เราก็มาทำกิจกรรมอื่นรอ <laughs> ผสมดินเสร็จแล้วก็มารด รดต้นไม้ ช้างเผือกใบบัวนะครับบอนบ้านๆแต่ เขาก็มีความสวยในตัวมีมีอีกต้นหนึ่งที่อยู่ในนี้คือแดงวัวนะครับ มีช้างอันนี้ช้างเผือกใบบัวนะครับแล้วก็นี้แดงวัวครับมีแดงวัว บอนบ้านๆนะครับ เราก็ปลูกไว้ใครสนใจก็บูชาเอานะครับสี่สิบบาท <laughs> ต้นละสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับ ต้นไม้หลักสิบนะครับไม้หลักสิบ นะครับ
คือก็นั่นตัวโดนได้
พอแช่น้ำปูนใสได้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเราก็นำมา ผึ่งลมนะครับให้หมาดๆนะครับ หลังจากผึ่งลมได้หมาดๆแล้วนะครับเราก็จะนำชิ้นบอนสีมา วางเรียงใน กล่องวัสดุปลูกที่เราได้เตรียมไว้นะครับเหมือนเดิมครับวัสดุปลูกขุยมะพร้าวผสมกับ ทรายก่อสร้างที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาวางชิ้น บอนสีกันเลยนะครับ มันก็เรียง วางเรียงไปเลยนะครับ อาจจะ ขยับมาหน่อยก็ดูตาม จำนวนนะครับผม เราก็เรียงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับจนครบ และนี่ก็คือชิ้นบอนสีที่เราได้ทำการ เรียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ นำฝามาปิดเลยครับผม เรียบร้อยครับผมปิดฝาเขียนชื่อพร้อมวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ นางกิรินีนะครับ วันนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เดี๋ยวหลังจากนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ วันเราก็จะมา อัปเดตพัฒนาการของ บอนสีนางกิรินีอีกทีหนึ่งว่าผ่าหัวไปแล้วจะ เป็นยังไงนะครับ จะประสบความสำเร็จเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ทางช่องจะได้ พาไปชมบอนสีชนิดต่างๆ อัปเดตบอนสี ต่างๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ขอให้มีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติครับผม